คำว่าแล้วไงในภาษาจีนนะคะ แบ่งออกเป็น2แบบค่ะ ซึ่งทั้งสองแบบนั้นจะต่างกันยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มที่คำนี้ก่อนนะคะ คำว่าสวยหยี่สวยหยี่แปลว่า ดังนั้น ก็เลย ซึ่งมักใช้คู่กับคำว่ายินเว่ยยินเว่ยคำนี้แปลว่า เป็นเพราะยินเว่ยสวยหยี่เป็นเพราะจุดจุดจุดดังนั้น ตัวอย่างการใช้นะคะ天太冷所以我不洗澡了天太冷所以我不洗澡了อากาศหนาวเกินไป ดังนั้นฉันจึงไม่อาบน้ำ คำว่าเทียนเทียนย่อมาจากคำว่าเทียนชี่นะคะ แปลว่าอากาศ คำว่าไท่ไท่แปลว่า มากๆ เกินไป คำว่าเหลิงเหลิงแปลว่าหนาว คำว่าสวยหยี่ก็เลย ดังนั้น คำว่าวอแปลว่าฉัน คำว่าปู้แปลว่าไม่ คำว่าสีเจ้าแปลว่าอาบน้ำวอผู้สีเจ้าละฉันไม่อาบน้ำและเมื่อคำว่าสวยหยี่เติมคำว่าเนเข้าไปนะคะ ความหมายยังคงเดิมค่ะ เพียงแต่จะเพิ่มความละมุนมากขึ้น อีกทั้งยังสามารถใช้เป็นประโยคคำถามได้นะคะ ความหมายก็จะประมาณว่า แล้วไง แล้วไงต่อ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้กันนะคะ หากเป็นประโยคบอกเล่าทั่วไปนะคะ ความหมายก็จะเหมือนกับการใช้คำว่าสวยหยี่เลยละค่ะ เพียงแต่ประโยคจะละมุนมากขึ้น เช่นประโยคนี้因为我忘了交电费，所以呢停电了。因为我忘了交电费，所以呢停电了。เพราะฉันลืมจ่ายค่าไฟ ไฟฟ้าก็เลยดับ คำว่า ว่าง ว่าง แปลว่าลืม我忘了ฉันลืม คำว่าเจียวเตียนเฟยเจียวเตียนเฟยแปลว่าจ่ายค่าไฟ คำว่าสวยเนดังนั้น และคำว่าถิงเตี้ยนเลถิงเตี้ยนเลแปลว่าไฟดับนั่นเองค่ะ และการใช้คำว่าสวยยินเนเป็นคำถามนะคะ เหมือนกับว่ามีคนพูดอะไรสักอย่างแล้วเราอยากรู้เรื่องต่อว่า แล้วยังไง แล้วยังไงต่อ เช่น今天老师来我家了今天老师来我家了วันนี้ครูมาที่บ้านฉัน คำถามที่ถามกลับนะคะ所以呢แล้วยังไง แล้วยังไงต่อ ความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำถามนี้นะคะ ก็คือ แล้วยังไง ทำไมครูถึงมาที่บ้าน แล้วเกิดอะไรขึ้น ยังไงต่อเล่ามาสิ ประมาณนี้ค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ他和女朋友分手了他和女朋友分手了เขาเลิกกับแฟนสาวแล้ว และประโยค所以呢ในบทสนทนานี้นะคะ ตีความได้2แบบค่ะ ก็คือ แล้วยังไงต่อ เขาอกหักหรือเปล่า เขาเศร้าหรือเปล่า กับแบบที่2นะคะ เลิกแล้วยังไงต่อ เกี่ยวอะไรกับเราประมาณนี้ค่ะ และคำว่า แล้วไง ในภาษาจีน ที่มีความหมายสื่อว่า แล้วไง ใครแคร์ ฉันไม่แคร์ ฉันไม่สน นั่นก็คือ3คำนี้ค่ะ那又怎样那又怎样หรือบางครั้งก็จะพูดว่า那又怎么样นะคะ คำที่2ค่ะ然后怎样然后怎样และคำที่3นะคะ那怎么了那怎么了ซึ่งทั้ง3คำนี้มีความหมายว่า แล้วไง แล้วยังไง ฉันไม่แคร์ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้กันค่ะ他们不喜欢你他们不喜欢你พวกเขาไม่ชอบเธอ那又怎样那又怎样แล้วไง ฉันไม่สน他很有钱他很有钱เขารวยมาก然后怎样然后怎样แล้วยังไง ความหมายประมาณว่าถึงเขารวยแค่ไหนฉันก็ไม่สนนั่นเองค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ别吃太多你胖起来了别吃太多你胖起来了อย่ากินเยอะ เดี๋ยวจะอ้วน เราก็ตอบว่า那怎么了那怎么了แล้วไง ความหมายก็คือ อ้วนแล้วไง ไม่แคร์ กินต่อ